ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องFC เบิกทรัพย์ย่าปทุมมานะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ บ้านของคุณแม่ไม่อยากดังนะครับ FC ครับผมวันนี้จะมา <laughs> แจ้งข่าวนะครับแก้ไขนะฮะเพราะว่าแม่บอกว่าเลขออก วันที่1นะครับผมก็เลยคำนวณไปของวันที่1วันจันทร์นะครับแล้วทีนี้เลขมันออกวันอังคารนะครับ FC เนาะวันที่2วันที่2พฤษภานะครับผมเราก็จะมาขอแนวทางคุณแม่ว่าจะเป็นตัวเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราจะ ไปสอบถามคุณแม่กันครับผมมาแจ้งข่าวนะครับ FC ครับผมคุณแม่ไม่อยากดังนะครับ
ใหม่เพราะว่ามื้อนั้นก็นึกว่าเลขออกวันที่1ต้องขอโทษขออภัย
ครับผมสวัสดีคุณแม่นะครับเนาะ
มาไล่เบิ่ง ว่าสิตรงกันบ่
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ
บ่แม่นสิออกซะบ่อันตัวเขียนผิดก็ได้
เลขมีที่มานะครับผม
อืม
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันอีกทีว่าเลขที่มา
ตอนเราตั้งเลขนี่บ่ต้องถ่ายเด้อ
ครับผม
เอาแต่ตัวสรุปออกมาเลย
โอ้
อ๋อได้ครับแม่ครับ
เด้ ตอนที่ทำเลขอยู่ไม่ บ่ต้องถ่าย
บ่ต้องให้
โอ้ตอนเฮ็ดสูตรนี่บ่ให้ถ่าย
ครับผม
แม่นแม่นสูตรบ่ให้เด้
เอาหันกล้องซะนะเฮาหันกล้องหนี้
โอ้ครับผม
เดี๋ยว
ซะนะ
ครับผม
ให้แต่นั่นแหละนั่นแหละก็บ่ได้ถ่ายออกกล้อง เอาแต่สรุปโลด
คือว่า คำนวณใหม่เนาะแม่เนาะแต่ว่าอันเก่านี่คันบอกผิดนี่แต่เก่าออกเลยนะ
จ้ะ ออกตัว
อืม เพิ่นบ่ให้ถ่ายเห็นสูตรเพิ่นเนาะค่ะเด้อ
ครับผม <laughs> อันนี้ช่วยรอนะครับรอ
เดี๋ยวจะสรุปให้
บ่อยากดังพี่น้องแต่ว่าหักดังแล้ว
<laughs>
คนถามหาทิศๆแล้ว วันนี้คุณแม่ก็เลยเฮ็ดสูตรแล้วหวงสูตรเราพี่น้อง
คือเป็นสูตรบรรพบุรุษนะครับผม
สูตรนี้ เอาง่ายๆว่าให้ได้แต่ตัวเลขพี่น้องสูต
สูตรนี้เฉพาะต้น
ใช่ครับ
รแล้วบ่ให้
เดี๋ยวเราก็มา
สูตรส่วนตัว
ลุ้น เลข มีที่มาประกอบกันว่าตรงกันไหม
แน่ไม่แน่ไม่หกงวดติด
นะครับ
พ่อใหญ่ไว้มาคุ้มแม่ฝันเมื่อวานนั้น
อืม
สวัสดีคุณยายอีกท่านนะครับพี่น้องเว้าจากับเพิ่นแหน่เพิ่นตั้งใจพด
อืม
เพิ่นกำลังเฮ็ดสูตรกันอยู่พี่น้องเดี๋ยว
ครับ
ให้เป็น
เราสิมาเบิ่งสรุปตัวเลขแนวทางของเพิ่น
ธรรมทานซื่อๆดอก
ครับถือว่า
เฮ็ดจั่งใดมันก็ตกตัวเก่านี่ล่ะเลขนั่น
อืมบ่หนีเนาะ
มันบ่ไปไสดอก
อืม
มันออกวันอังคารนี่มันตก4กับ9นี่
อ
อืมื
ม
เอ้าคันวันอังคารสิเป็นได้ตัวนี้ เลข
เอาแม่นๆแม่หมอดู
เป็นได้จั่งซี้เลขคันวันอังคารน่ะจะบอกให้
อืม
ครับ
ตกตัวเก่าบ่
เฮ็ดหยังกับพันใดฮ้อนหลายแต่งดอกไม้กับพันใด
มันฮ้อนมันฮ้อน
ค่ำๆค่อยสิเฮ็ดเที่ยเดียว
มันฮ้อน
ออนไลน์มื้อนี้เนาะ
เทียนอ่อนเบิดแหม
คือคุณแม่ก็จะคำนวณใหม่
ถ้าเลขวันอังคารจะเป็นอย่างนี้ นี่มีสี่คู่บ่ต้องกลับ
สี่คู่ไม่ต้องกลับ
เดี๋ยวว่ามัน
ค่ะเดี๋ยวหนูสิลอกใหม่บัดนี้
ตัดแดด
บ่ต้องลอกใหม่เด้อ
ลอกใส่กระดาษ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ทิ้งนะ
เป็นแปด
ตัวนี้ไม่ทิ้ง
ครับ
ตัวเก่านี่ให้เอาไว้บ่แม่
เอาไว้นี่แถม
เอาไว้คือเก่า
ถ้ามันเป็นวันอังคารนะแต่ยังไงคิดว่ามันจะตก
ฮ้อนหลาย
มันจะต้องมาเป็นเหลือ7อีกนะ
แจกกันไว้
ย่านที่สุดเลย7เพราะว่าร่วม
ครับผม
ตัวเก่านะ
กันได้ 77แต้ม
อืม
ไม่ต้องกลับมีเท่านี้ถ้าเลขวันอังคารนะเอา
ครับ
มาดอกเซ
อันลอกแล้วก็ทายแต่ว่าสูตรนี่เอาออก
ครับผม
เอาเท่านั้นเลย
อันคือนี่เนาะตัวนี้สองตัว
1 2 3 4 จ้ะ
นี่มันว่า
เลขที่ทำมาเนี่ยไม่ต้องกลับ
1 2 3 4
ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับแม่
อีหลีว่านั่นก็06มันก็เข้า06ตรงๆเนาะ
โอ
อืม้ เลขทำมาไม่ต้องกลับ
แม่นว่า06เฮ็ดลงกับ07เฮ็ดลง เราทำมันก็ได้06ถ้าเลขมันใกล้แต้มมันก็เป็น06 07มันก็เป็น7117อยู่แล้ว
ครับ
อ่า
อืม
มันเป็นอยู่แล้ว
แล้วเราต้องรอเลขมีที่มามาประกอบใส่กันไหมครับแม่
ใช่ใช่ใช่
อัน
รออีก
รออีกใช่ไหมครับอืม
แต่ว่ายังมักตัวเก่า
มาตัวเก่าเลย
ตัวเก่าก็เอาไว้เนาะแม่
แม่นเอาไว้แล้ว
แม่ เพิ่นยังมักตัวเก่าพี่น้องตัวที่ให้เฮาเพิ่นให้ไปฟังมือสองมือที่ผ่านมาเนาะ
อ่า
เพิ่นยังมักตัวเก่าเพิ่น
ถ้า4นี่เป็น94 84 47เท่านั้นเลขนะ
ครับ
ก็บ่ต้องกลับละ
เดี๋ยวก็มารอเลขมีที่มาอีกทีนึง
72 นี่ก็อาจจะตรงตัวเก่าเนาะ
แม่น
เอาตัวเก่า
ว่ามันตรงกับของแม่ไหมนะครับ
26เพิ่มเข้าไปเนาะ
แม่น
ต้องถ่าทั้งบุญนำ
นี่เนาะ
อ่า
ทั้งพุ่นกันมันตรงกับของเฮาตัวใดเฮาฟันเลยมึงหันมันตรง17
เออ
อันนั้นจะมาวันไหนครับแม่
เขาฟันเขาได้อะไรบ่ได้ยาย
โอ้เขาได้พุ่นละ 2-3 แสนพุ่นละ
ปัดเจ้า
ศูนย์
มื้อเช้าแล้วเลี้ยงน้ำแล้วขนของเข้าไปวัดมื้อเช้านี่
มีเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลาย
คืออันเก่านี่
แต่ว่าก็เก็บซุ่มเก่าไว้ถ้ามันออก
เออ
เกิดมันตำนั่งตำบลนี้ขึ้นโคกคุณเด้ออย่ามาทายอีกเด้อบัด
บ่
ให้เทียเดียวต้นไหน
มันมีเขาไม่หลุด
ว้ายมารอบหน้าลูกอันอยากได้นำบ่เนาะ
ทีมงานมันมีเขาไม่หลุดแม่นบ่
ครับ
มันมากมันสิมาเลยเลขน่ะคันอยากชั่วน่ะเบิ่งในนี่เอาใจที่แม่เฮ็ดมึงหันเอามาเบิ่ง
จ้านี่ล่ะแม่นี่
อันนี้บอกแต่หมู่โตแต่ว่าห้ามเอาออก
ครับ
จ้า
สูตรเนี่ยเอาไว้ถ้าเบิ่งเลยเนี่ย
โอ
เอาไว้ถ้าเบิ่งมันอยู่ในนี่
้ครับผม
คือว่าเอาบนเอาล่างทำแล้วเนี่ยเลขสิอยู่ในนี่เพ้อๆนี่มันสิเลี่ยงกันออก3ตัวจังสิก็ได้นี่
โอ้โอ้ โอ
อื้ ม
ครับผม
มันเคยเป็นตอนอัน8873น่ะ
ครับ
ค่ะ
มันเลี่ยงกันเลย
อืม
เก็บไว้ตัวนี้แต่ว่าอย่าเอาไปเผย
อืม
เออ
โอ้ครับผม
เอาไว้ให้เบิ่ง
เอาไว้ให้เบิ้งโอ้ครับ
อ่า
เป็นสูตรอื
แม่ครับ
แต่ว่าสิตั้งตัวใดก่อนตัวใดก่อนบ่บอกแต่ว่าเลขก็สิออกอยู่ในเฮาเฮ็ดนี่
ม
อ๋อเด็กอยู่นี่นี่พี่น้อง
อืม
เลขอยู่ในนี่แต่ว่ามันดูเอาบ่
เออ
ดูเอานะครับผม
บอกหลายจบ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วพี่น้องเอา
มาใหม่แบบนี้
ครับ
แต่ว่ากับตัวเก่าก็เอาคือเก่านะแม่เนาะมันสิออกคักแม่มักตัวใดนี่ถามลูกถามแม่
เอาคือเก่า มี เลขนี่ไม่ต้องกลับชอบ
แม่มักตัวใด
แม่มักตัวใด
เอาตัวแม่มัก
อืม
มักหลายๆมักสองตัวนี้
15กับ 47
15กับ
1574
ฮะ
15 47พี่น้อง
15 15กับ47เอาแล้วเลขมีที่มานี่มาวันไหนครับแม่
15กับ47 อ๋อ
มาวันที่ออกเลย
โอ้ย
มาวันที่ออกเลย
15นี่บ่ค่ะกลับไปยัง 47
47
แม่นนั่นละมากหลาย
อ๋อ
เดี๋ยว
หาแนวมาทับไป
เราก็จะมาตามเลขมีที่มาอีกเนาะว่ามันตรงกับของคุณแม่ตัวไหน
แม่น
โอปอหา
นะครับเนาะ
แม่นเขาจะให้ทุกงวด
ก้อนหินมาทับเนี่ยเฒ่าลมแห้งเลยบาดนี้
ครับ
เขาจะให้ทุกงวด
เขามากี่โมงครับแม่
เช้าเลย
เช้าเลยนะครับ
เอามาอีกอ่ะเพิ่นเฮ็ดให้ใหม่แล้วนี่
ให้ไปซื้อๆเด้อนั่นเด้อเป็นพระถือก
ครับผม
เอาไงเป็นแนวทางพี่น้องเพิ่นให้เป็นแนวทาง
เออให้ไปซื้อๆพอมันเข่ามันหันบนล่าง
ครับ
06กับอันมันก็มาตรงกับรถปฐมสูตรนี่มันเข้าบนล่าง
สูตรนี้แม่นบ่แม่
เพิ่นให้เป็นแนวทางหลายผู้หลายคนอยากให้มาตามใหม่
มันเฮ็ดมึงหันน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ยังมักตัวเก่าอยู่เก่าครับพี่น้อง72 77
ค่ะ แม่บ่ฝันเด้งวดนี้
ยัง แต่ว่าเลขเฮ็ดนี่ก็จริง
ยังบ่ทัน
อืม
เข้าทุกงวดคือกัน
หมดปัญหาก็ได้แล้ว400,000 500,000จิ
อุ้ยได้อยู่เกาหลีได้เบิดทุกคน
ปัดโต
ก็ถือแต่เสาหัวเลขอันอายุพ่อใหญ่หลอดผัวยายนกน้อย
เสามาบ่เถือก
ป้า
เสามาบ่สิเล่นบ่เถือกแล้ว
เขาหัวบ่ซื้อเลข
เสาหัวบ่ซื้อเด้
<laughs>
โอ
โอ้
โอ้
ไม่ถึงแต่เสาหัวนะ
ถ้าเบิ่งคันดวงค้ำ
เอาแบบ
ครับผม
กันก็สิเข้าบนเข้าล่าง
บ่ถือจะเสาหลัวพี่น้อง
อ่า
งวดที่ผ่านมาเฮกันเบิดบ้าน
มันต้องเบิ่งเลขประกอบกันได้หลายเจ้าเด้
ครับผม
โอ
ครับ
้
เบิ่ง
ก่อนมันก็ตรงเนาะไป
เบิ่งของน้องบุ๋ม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ
เฮ็ดเด้อนี่เอาไว้จะเบิ่งห้ามเฮ็ดเสียแล้วก็รู้ว่า
คุณแม่นะครับผมคุณแม่ไม่อยากดังนะครับ FC ครับผม
บางครั้งเลขจะบอก
เลขของคุณแม่ก็คือ
สามตัวเลยในนั้นน่ะ
เป็นชุดเดิมนะครับที่แม่ยังเอาไว้อยู่นะครับแต่ว่ามีชุดใหม่เพิ่มเติมคือว่า
ยายเสียจะเอาไว้ซ้ำ
<laughs> มันออกวันอังคารนะครับ FC ครับผมแม่ก็เลยคำนวณให้ใหม่นะครับผมเอายังไงถ้าพ่อแม่พี่น้องชอบก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตามอีกวันสุดท้ายนะครับว่าเลขมีที่มาจะมาตรงกับเลขของคุณแม่ตัวไหนนะครับผม นะฮะแต่คุณแม่เน้นให้ก็มี15กับ47นะครับ FC ครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ